สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยเนาะหวยฮานอยสูตรของแอดนะคะ สูตรของแอดลงให้ก่อนเลยนะคะ เป็นสูตรของแอดเนาะเม็ดเดียววันนี้เม็ดเดียวหลุดยับเลยค่ะ2ไม่มาเลยนะคะ2ไปไหนเนาะ2ไม่มานะคะ แต่ว่า01นะคะ01ทำงานไป3หน่อยนะคะ โอ้1ทำงาน โอ้นอยกาชาดนอยสามัคคีนอยพัฒนา1ทำงานดีนะคะ01ถือว่าทำงานได้6นอยเลยนะคะ มีนอยพิเศษที่ว่า1ไปอยู่ข้างหน้านู่นเนาะ แอดเจาะเข้านะคะแอดเจาะเข้าแค่09นะคะนอยปกติเนาะ นี่นะคะ01เข้านอยกิจนะคะ01นี่เข้านอยกิจเลยเนาะอันนี้แตก3ตัวตารางนะคะ198เสียดายที่แอดจับไม่ได้นะคะตารางเขาก็แตกของเขาไปนะคะ01เนาะ2ไม่มาค่ะ2ตายเลยนะคะนี่ก็0นะคะ นี่ก็0เนาะเข้าไปที่0นอยกาชาด68414ก็เข้าไปที่1นอยสามัคคี73318เข้าไปที่1นะคะ นอยพัฒนานี่61413โอ้1เด้งเลยนะคะ แอดเจาะเข้าแค่09ปกตินะคะเสียดายที่เม็ดเดียวนะคะ นี่3ตัวนี่ เลือกตัว80ขึ้นนะคะ89นะคะ89เข้าพิเศษเนาะแอดเจาะเข้า89ตัวนี้ไปสามัคคีนะคะนอยสามัคคี ตารางนะคะตารางเข้านะคะตารางเข้า198นะคะนี่198นะคะ198ซึ่งเป็นตัวที่ตารางเข้า98นะคะ98 98รอบพิเศษนะคะรอบพิเศษ98แล้วก็83โอ้มีในตารางหมดเลยนะคะ409เสียดายไม่มี4นะคะถ้าเอา4มาแทน2นี่เยี่ยมเลย409นะคะ94เนาะ409 94ซึ่งเรามีแค่0นะคะแอดเจาะไม่ได้นะคะ โอ้นี่ไง09 747นะคะ74707ได้แค่ตัวรูดนะคะทุกคนได้แค่ตัวรูดสำหรับ01นะคะ01ถือว่าไปดีนะคะส่วนฮานอยรวมนะคะส่วนฮานอยรวมนี่ตายนะคะฮานอยรวมวันนี้นะคะ ฮานอยรวม56นะคะ56ไม่มา7มาทีหลังนะคะ7มา VIP ดิก็2เด้งเลยนะคะ7มา VIP 2เด้งนะคะเจาะเข้าตัวไหนไหมนะคะไม่เข้านะคะเพราะว่าแอนไม่ได้กลับหัวเป็น8986ให้นะคะไม่มีเลยนะคะ วันนี้ถ้าตารางนะคะตาราง3ตัวนะคะ3ตัวก็คงแตก198นอยพิเศษนะคะ198นอยพิเศษเหมือนกับสูตร4นอยเย็นเนาะแต่ว่า5 6 7นี่ไป ออกฮานอยตั้งแต่เช้ายันกลางวันเนี่ยตั้งแต่ถึงนอยฮานอยทีวีออกดีมากนะคะสูตรนี้นะคะ ฮานอยทีวีนะคะก็ ใครที่วินสูตรนี้ก็น่าจะหมานจะเฮงจะปังจะแตก3ตัวกันไปนะคะแอดดีใจด้วยนะคะ มาดูนะคะนอยแยกของเรานะคะนอยแยก 90 นะคะ เข้าไปที่ 0 นอยพิเศษนี่ได้เด้งเลยนะคะนอยพิเศษนี่ได้ 8 เนาะนี่ 19883 นะคะ ได้เด้งนอยปกติตายอีกแล้วนะคะนอยปกตินี่แอดชนะยากเหลือเกินนะคะนอยปกติให้ไปที่ 87 ตายนะคะนอย VIP ให้ไปที่ 42 เข้าไปที่ 4 นะคะนอยกาชาดให้ไปที่ 38 เข้าไปที่ 8 เนาะนอยนี้ก็ตาย 3 นอยนะคะ เข้า 4 นอยวันนี้นะคะสำหรับฮานอยแยกนะคะสำหรับฮานอยแยกเนาะ ตายแอดเลดฮานอยแยกนะคะ โอ้สูตรร้านวันนี้ก็ปังนะคะ สูตรร้านก็ปัง เอามาดูของวันที่ 12 นะคะ ซึ่งเป็นวันพุธที่ 12 ได้ยินเสียงแอดไหมคะ น่าจะได้ยินอยู่เนาะวันพุธที่ 12 นะคะฮานอยรวมของวันที่ 12 นะคะ ให้ไปที่ 901 นะคะ วิ่งรูด 90 นะคะ 92 91 90 02 01 00 1 6 1 1 1 0 นะคะ ในตารางมี 9618023 นะคะ 9618023 901 902 911 912 001 002 011 012 อันนี้เป็นแนวทางของหวยฮานอยนะคะ หวยฮานอยของทั้งช่องเนาะของแอดจะมีทั้งฮานอยแอดฮานอยหลานนะคะ แต่สูตรหลานก็เข้าดีค่ะ สูตรหลานจะให้เม็ดเดียวนะคะ ก็เจาะเข้าดีอยู่วันนี้ก็เข้าเนาะนี่นะคะนอยกิจนะคะนอยกิจให้ไปที่ 47 นะคะ พิเศษให้ไปที่ 69 นะคะ ปกติให้ไปที่ 94 VIP ให้ไปที่ 69 นะคะ กาชาดให้ไปที่ 70 นะคะ สามัคคีให้ไปที่ 14 แล้วก็ฮานอยพัฒนาก็ให้ไปที่ 14 นะคะ โอ้เด่นเด่นจังเลยเนาะ นี่นะคะ ตารางแอดอ่านให้ฟังอย่างฮื้อตาราง 9618023 901 902 911 912 นะคะ 001 002 011 012 โจรมานะคะพรุ่งนี้โจรก็มาอีกนะคะ นี่โจรนะคะ โจร100นะคะว่าเป็นโจรสีมาบ่ค่ะ เอาไปพิจารณาดูนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ คลิปใหม่ๆ แนวทางใหม่ๆ ที่แอดนำเสนอลงไปนะคะ ช่องแอดจะมีแนวทางหลานแล้วก็แนวทางของแอดนะคะ2คนนะคะ แนวทางหลานนี่หลานก็ทำช่วยนะคะ แต่สูตรหลานก็ปังมากๆ แม่ๆ FC ก็เยอะนะคะ สูตรหลานก็ดีใจด้วยนะคะ ใครหมานใครเฮงใครปังดีใจด้วยนะคะ เข้ามารับชมรับฟังแล้วอย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ กดกระดิ่งไว้มันจะได้แจ้งเตือนนะคะ เวลาแอดลงคลิปมันจะได้แจ้งเตือนดึงขึ้นเลยนะคะ เอานี่ละค่ะสูตรที่แอดทำให้นะคะ ของแอดนี่จะมีทั้งเม็ดเดียวมีฮานอยแยกมีฮานอยรวมฮานอยรวมนี่ใช้เล่นได้ตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ตั้งแต่ลาวเช้าตั้งแต่ฮานอยเช้าฮานอยอาเซียนฮานอยทีวีฮานอยสตาร์อะไรอย่างเงี้ยแอดว่ามันก็เข้าดีอยู่นะคะ มาดูสูตรเม็ดเดียวของเรานะคะ เม็ดเดียวเมื่อวานนี้ยับวันนี้จะเป็นยังไงเนาะเม็ดเดียวให้ไปที่ 6 นะคะ ของวันที่ 12 เม็ดเดียวให้ไปที่ 6 4 นอยเย็นนะคะ4นอยเย็นของแอดได้ 4 5 6 นะคะ 4 นอยเย็นของแอดได้ 4 5 6 นะคะ ตัวเด่นนะคะ ตัวเจาะนะคะ 41 40 49 46 นะคะ 51 50 59 56 นะคะ 61 60 69 6 61 60 69 นะคะอันนี้ก็กลับหัวเอาอาจจะเป็น 91 6 90 69 แล้วก็ 59 49 นี่ก็กลับหัวกันเอาค่ะ เป็น 46 56 นะคะ ก็พิจารณากันดูใครจะกลับหัวใครไม่กลับหัวนะคะ มาดูในตารางของเรานะคะ ในตารางให้ไปที่ 4961 นะคะ 502 นะคะ 4961 502 456 451 นะคะ 60 406 นะคะ 401 956 951 นะคะ 906 901 นะคะ ทุกคน อันนี้เป็นสูตรฮานอยตอนเย็นนะคะ 4 นอยเย็นนะคะ แต่ว่าก็เล่นได้หมดนั่นแหละค่ะ ทั้ง 7 8 นอย ทั้งฮานอย กาชงกาชาดฮานอยสามัคคีฮานอยพัฒนานะคะ แต่ก็เขียนไว้ให้เนาะไอ้เพราะว่าฮานอยรวมกับฮานอยเย็นบางทีมันเดินไปด้วยกันไม่ได้นะคะ เดินไปด้วยกันไม่ได้นะคะ บางทีเฉยๆนะคะ บางที แต่ว่ามีวันนี้ละค่ะฮานอยรวมตายเลยนะคะสำหรับตัววิ่งรูดนะคะ ตัววิ่งรูด เพราะว่าปกติมันก็เข้านะคะ แล้วก็เจาะเข้าด้วย เอ้า หวยมีแนวทางหวยนะคะ มีเข้ามีหลุดอย่างนี้ละค่ะ เอาไปพิจารณาดูนะคะ ความเสี่ยง 100% เลยนะคะ ไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆ ทุกคน อยากได้ของเขาก็ต้องแลกเปลี่ยนละค่ะ เหงื่อแตกมือเย็นกันหมดนะคะ เอาไปพิจารณากันดูนะคะ แอดขออวยพรอวยชัยให้ทุกท่านหมานเฮงปังนะคะ หยิบจับตัวไหนไปก็ขอให้แตก 3 ตัวทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนเด้อ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดีนะคะ พรุ่งนี้วันที่ 12 วันพุธที่ 12 ฮานอยลาวพัฒนาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แตก 3 ตัวทุกหวยเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ